สวัสดีครับวันนี้มาพบกับ Newzenith ch นะฮะวันนี้เรามาอยู่ในเกม Overcast Walden and the Werewolf นะ คราวนี้เราจะมาต่อกันที่ Momentum 2 นะฮะ เรามีแขกรับเชิญใน Talk Talk นะ นั่นก็คือ อุ้ย
โทษ
คือ เร็วๆ มันหลอน เล่นและเงียบไปเลยนะ
โอเค
เงียบไปก่อน เงียบก่อน
โอเค
เผื่อมี cutscene โหหลอนมากอะ วอลเดนทำได้อย่างสมบูรณ์ และไม่สามารถอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านของเขา สิ่งลึกลับทิ้งจดหมายท้าทายเขา ใครทำแบบนั้นกัน พันคำถามผ่านเข้ามาในใจเขา แต่เขารู้อยู่สิ่งเดียว ภารกิจนี้เป็นหนทางเดียวที่จะไขเงื่อนงำทั้งหมด โอเค พูดได้แล้ว
วัด อะไร
Seven Moon Forest ป่า Seven Moon นะฮะ เมลยังอยู่เปล่า
ยังอยู่ครับ
พูดหน่อยดิ ก็ไม่ได้ยินเสียงไมค์กันเลย
ก็พูด
เพราะว่าเขาลดเอ้ย
ไอ้พูดดังๆแล้ว
เพราะว่าเขาลดเสียงมาเยอะมาก เพราะว่าเสียงเกมมัน เสียงโทรศัพท์ใครวะ
โอ้โทษ
มีจามสแกร์ไหมคะคุณพี่
เป็นร้อน
งอ อ๋อ จังซี่ ต้องต่อกองไฟนะฮะ อ่ะ สรุปคือหาท่อนไม้ เฮ้ย มิวก็ช่วยพูดเป็นเพื่อนหน่อยดิ ให้มันหายลงหายหลอนบ้างอะ
ก็จะให้แกหลอนเหมือนเดิมไง
เพราะแกไม่ได้หลอนไง
ล่ะ
โอ้ นี่ไง
ต้องวันนี้
เดินหาตั้งนาน
อย่า ไปบอกไอ้ตานะ
อะไรนะ
อย่าไปบอกไอ้ตานะถ้าเขาร้องเพลงเนี้ย
ทำไมอะ
ก็ฟังนะ โดดเดียวเดียวได้ในท้องเล
เพื่ออะไรวะ
แล้วฟังอะไรต่อไม่รู้
คือยังไงก็ต้องเอาไปลง YouTube อยู่แล้วอะ
อย่าไปเปิดให้ไอ้ต้าดูแล้วกัน
เปรียบกับพี่เป็นแค่คนวะ
รู้สึกว่า ห้องกำลัง
อุ้ย เดี๋ยวเงียบก่อน เผื่อมี cutscene เอ๊ะแต่ไม่น่าจะมีนะ ก่อกองไฟอย่างนี้เรียกหมาป่ามาหรือเปล่า เริ่มหลอนแล้วนะเว้ย
เฮ้ย
หาอะไรวะเนี่ย เขาว่าหมาป่าว่ะอย่างเงี้ย Werewolf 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 นี่มันมนุษย์หมาป่าเนี่ยนะ
พวกผี
เฮ้ยฮะ
ที่อังกฤษ
เฮ้ยอย่าเข้ามาใกล้ฉันอย่าไม่ โอ้ no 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 shit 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 โอ้
ใจเย็นเย็น
no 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 อุ้ยอย่าอย่าอย่า
ใจเย็น เย็น เย็น
อุ้ยอย่า
What
งูกัด
What มีงูด้วยเหรอ
โดนงูฉก เฮ้ยมิวยังอยู่ป่ะ
อยู่
นึกว่าม่องไปแล้ว
บันพี่ โทรคุยกับไอ้แป้งให้แป้งออกมาอะไร
อะไรนะ
โทรคุยกับไอ้แป้งให้แป้งออกมาอะไรเนี่ย
ทำไมอะ
เปล่า อืม
เกาะกองไฟก่อน นี้เราจะมา เข้าค่ายลูกเสือกันนะคะแต่ว่าตอนนี้ นักเรียนเขาปวดท้องปัสสาวะนะฮะ
ปวดท้องปัสสาวะ
ก็เลยไปชิงช่องกันนิดหน่อย อ่ะครูก็ มาช่วยก่อกองไฟนะ งออุ้ย บอกหนูหน่อย หนูต้องทำยังไงมันเลื้อยมา แล้วอุ้ยยิงยิงยิง
ใจเย็นเย็น
กดแท็บ
อะไรเลี้ยว
อุ้ย โดนอีกแล้วเนี่ย อุ้ยนั่นไง บ้าง อย่าพึ่ง
ตัว
ปิดไปสิวะ เหลือกระสุนนัดสุดท้ายเลยเนี่ย ตายแล้วเหรอ ตายยัง ตายแล้วจ้า ผมนี่รีบเข้ามาที่บอนไฟเลย อุ๊ยตายตาย
มันตายแล้วหรือยัง
ต้องเข้าไปดูผลงาน
เข้าไปดูผลงาน
อุ้ยอย่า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 ตกใจเสียงแกว่ะมิว
ล่ะ
หารัก เหมือนจะไตแล้วนะ โอ้ได้เคี่ยวงูมา โอ้เดี๋ยว
อ้าวเฮ้เฮ้แล้ว
เกิดอาการ Travel to narrow mountain and search for a หา herb เหมือนจะติดพิษนะ เอาละฮะ แล้วก็เจอแล้วนะฮะตรงนี้หลังจากที่ติดพิษงูมาแล้วก็เดินหามานาน What What the fuck say
ดิงดิง
อาจจะ
ไม่ใช่ละ
อยู่ดีๆวาร์ปมาโมเมนตัม3โอเคครับ เดี๋ยวเล่น โมเมนตัม3อีกสักอันแล้วกันเนาะ มิวเงียบก่อนนะ เผื่อมี cutscene Walden ถูกวางยาพิษ น่าอัศจรรย์ เขารักษาตัวเองด้วยสมุนไพรหายาก นักล่าแทบไม่อยากเชื่อว่าเขาจะถูกทำร้ายด้วยงูยักษ์ ตาของเขาเบลอ แต่การแก้แค้นของเขาเพิ่งเริ่มต้น โอ้ตอนนี้หน้าจอลายมากอะ
หัดเพชรซะบ้างสิ
ไม่คนละลายแล้ว
อะไรวะ
หุย หุย กลัว jump scare อะ อย่านะ จะเอ๋ ตาเอ๋ ใช่ you know กระสุน you don't know โหหน้าจอลายว่ะ คือมันเหมือนแบบ
ว้าว
เป็น กัมมันตรังสีอ่ะ
คำมันแต่ละ
feel แบบนั้นจริงๆอ่ะ กุญแจมาหาพี่มามะ อย่าให้ต้องใช้กำลัง อุ้ย มิว มีเงื่อนงำเว้ย
อะไร คืนนำอะไรวะ
เงื่อนงำ ไอ้ อย่านะ
ด้วย
อย่าต้องให้มี jump scare ได้ key มาแล้วอาจจะเอ๋ นั่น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 ทำใจไว้ก่อนล่วงหน้าไงคือแบบ หนูรับไม่ได้อะไรประมาณเนี้ย อุ้ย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 
อะไร
พระเจ้า คือ
ทีนี้ก็รับแจ้ง
อุตส่าห์ทำใจไว้แต่เนิ่นๆใช่ปะแต่มาเจอ
อืม
ไม่เนิ่นนะดิ โอ้โห หัวใจข้างในเกมก็เต้นข้างนอกก็เต้น ลุกขึ้นมาเต้นกันเถอะ อ๋อชักกระตุก
ไปรับแจ้งให้ลูกค้า
หวาน
จะกระตุก
เดือนวันเดือนปี ตึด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  อารมณ์ดีฮะ
เสียงโทรศัพท์หรือเปล่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรวะ
ทำอะไร
หมาป่า werewolf เป้า พระเจ้าให้กระสุนมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะว่าแล้วเชียว
โอ้
อย่าจะอีหนูอย่า ไม่ดีไม่ดี
ไม่ดี
อย่างนี้เด็กไม่ดี รอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายถ้าไม่ผ่านนะ
อะไรเริ่มมา
เลิก ไม่มองไม่เห็นอะไรเลยวะ
เลิกกัน
เอาไว้เล่นต่อ part หน้าแล้วกัน เต็มเต็มหน้า เฮ้ยมิวแกทำอะไรวะเสียงโคกครากโคกคราก
อ๋อ คุยเฟซกับไอ้ฐานอ่ะ
อะไรนะ
โอเค
โอเคขอให้ข้าได้เป็นไทยก่อนเถิด แล้วค่อยว่ากันเอาแล้วนะท่านผู้ชมสะพาน ก้าวสู่ความเป็นไทย มันต้องมีหมาป่าอีกแน่เลย นั่นไง ไอ้มิว
อะไรนั่นไง อะไร
ก็ให้รู้สึกฟีลลิ่งเหมือนกำลังยิงแกอยู่ไง
บ้าไง
ไป
ยิงทิ้ง
ตายซะ
อืม
เออ3 ดอก อุ้ย
ถ้าแป้งอยู่ก็จะลดให้ห่าง
เดี๋ยวจ้าเดี๋ยวจ้าเดี๋ยว Jump scare มาไม่บอกไม่กล่าวดีนะครั้งนี้ไม่ค่อยตกใจมากเท่าไหร่ อุ้ย ตรงมาอีกแล้ว ยิก อีกดอก ดอกเดียวจบ หรือเปล่า ยัง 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 ยังอีก ไม่จบ พอแล้ว พอแล้ว โอ้ย จบสักที โมเมนตัม3
จบแล้วเหรอ
โอเค ไว้ พบกันใหม่ part หน้าที่โมเมนตัม4หรือ IV นั่นเองนะ ส่วนวันนี้ ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย